กำหนดการงานบำเพ็ญกุศลทำบุญอายุวัฒนมงคล หกสิบเก้า ปี พระพรหมบัณฑิต ประยูร ธรรมจิตโต เปรียญธรรม เก้าประโยค ด็อกเตอร์ ศาสตราจารย์ราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อัครมหาบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ ณ อาคาร ศาลาการเปรียญวัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร วันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา พระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีมอบทุนการศึกษา แก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบพระปริยัติธรรมได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุน พระพรหมบัณฑิตกล่าวให้โอวาทแก่นิสิตนักศึกษาที่เข้ารับทุนการศึกษา เวลา เก้านาฬิกาพระพรหมบัณฑิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อยบูชาบุพการีและบุรพาจารย์ พระสงฆ์ สิบห้า รูปสวดมาติกาบังสุกุล เจ้าหน้าที่ลาด ผ้าภูสาโยง ทอดผ้าไตร สิบห้า ไตร พระสงฆ์ สิบห้า รูปบังสุกุล ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์พิธี สิบห้า รูปกรวดน้ำ พระสงฆ์อนุโมทนา เวลา สิบนาฬิกาประธานเดินทางถึงวัดประยุรวงศาวาส เข้าสู่มณฑลพิธีศาลาการเปรียญ จุด เครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยกราบ กราบพระพรหมบัณฑิต นั่งเก้าอี้ที่จัดไว้ พระพรหมบัณฑิตถวายสักการะเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานถวายสักการะเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ รับศีลประธานสงฆ์ให้ศีลจบ ประธานถวาย ธูปเทียนแพน้ำสงฆ์พานพุ่มดอกบัว ผ้าไตรและไทยธรรมพระราชทานแด่พระพรหมบัณฑิต ขณะนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พระพรหมบัณฑิตถวายอดิเรก ประธานสงฆ์รับพระวันตุศัพท์ ประธานกราบหน้าเครื่องนมัสการ กราบพระพรหมบัณฑิตออกจากศาลาสกุลไทย ประธานเดินทางกลับ ศาสนพิธีกราบอาราธนาพระปริตร พระราชาคณะจำนวน สิบห้า รูปเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธี พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ฉันภัตตาหารเพล ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระสงฆ์ร่วมพิธี รับประทานอาหารกลางวัน เวลา สิบสามนาฬิกาพระพรหมบัณฑิตเดินทาง ถึงมณฑลพิธีศาลาสิริภักดีธรรม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เวลา สิบสามนาฬิกาการสารเสวนาพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวง พระนักเผยแผ่พระพุทธศาสนา เสวนาเรื่อง สะท้อนบทบาทงานเผยแผ่ สำนักสาริกาป้อนเหยื่อ วิทยากรโดยพระเมธีวชิโรดม วัดพระสิงห์วรวิหาร ผู้อำนวยการสถาบันวิมุตตาลัย พระปัญญาวัชรบัณฑิต วัดศรีสุดาราม รองอธิการบดีมตรฝ่ายวิชาการ พระครูสังฆภารวิมล วัดบ้านหมอจังหวัดเชียงใหม่ นักเทศทุนเล่าเรียนหลวง รองศาสตราจารย์ดรสุรเดล ตรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ดำเนินรายการโดยพระเทพปฏิภาณกวี วัดประยุรวงศาวาส รองแม่กองธรรมสนามหลวงประจำหนใต้